สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาชมเหรียญกันใหม่นะครับ ชมเหรียญกันต่อนะครับสำหรับเหรียญที่เป็นเหรียญรัชกาลที่9นะครับ เป็นเหรียญรัชกาลที่ 9 เป็นเหรียญ10 บาทใช้หมุนเวียนทั่วไปนะครับ สำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญปีพศ 2551 นะครับ ที่เป็นเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับ เหรียญพระเศียรใหญ่นะครับ เหรียญพระเศียรใหญ่ปีพศ 2551 ก็เป็นเหรียญรุ่นแรกที่เปลี่ยน รูปแบบจากพระเศียรเล็กเป็นพระเศียรใหญ่นะครับ แล้วก็มีจำนวนการผลิตก็อยู่ที่ประมาณ 18,450,000 เหรียญนะครับ 18,450,000 เหรียญสำหรับเหรียญรัชกาลที่ 9 ปีพศ 2551 พระเศียรใหญ่นะครับ ต้องเน้นนะครับ มีพระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่นะครับ เหรียญ10 บาท ปีพศ 2551 นะครับ เป็นเหรียญ10 บาทที่เปลี่ยนแปลงจากรูปแบบพระเศียรเล็กมาเป็นพระเศียรใหญ่นะครับ แล้วก็ จะมีความตัวหนังสืออาจจะบางลงนิดนึงนะครับ แล้วก็พระเศียรจะใหญ่ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าดูข้อเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างพระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่จะเห็นชัดนะครับ อันนี้พระเศียรเล็กนะครับ อันนี้พระเศียรใหญ่นะครับ เหรียญปีพศ 2551 พระเศียรใหญ่นี่ก็ไม่อยู่ในอันดับ top 10 นะครับ ไม่ติดอันดับ top 10 แล้วก็ ไม่ได้ หายากประการใดนะครับ ยังหาได้ง่ายอยู่นะครับสำหรับปีพศ 2551 พระเศียรใหญ่นะครับ แต่จำนวนการผลิตก็จะน้อยลงนิดนึงครับ อยู่แค่ประมาณ 18 ล้านนะครับ 18,450,000 เหรียญนะครับ 18,450,000 เหรียญนะครับ แล้วก็เหรียญนี้ถ้าเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานเหรียญใหม่ UNC นะครับก็ตั้งราคาไว้ที่ประมาณ 100 บาทนะครับสำหรับการ ไป เก็บสะสมหาสะสมนะครับ ดังนั้นถ้าเหรียญผ่านการใช้งานแล้วราคายังไม่มีนะครับ ราคายังไม่มีนะครับ ราคายังไม่มี คือมีราคาก็มีราคาเกินหน้าเหรียญไม่เท่าไหร่นะครับ เกินหน้าเหรียญไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นเหรียญ UNC ไม่ผ่านการใช้งานเลยอ่ะ ราคาจะสูงถึงประมาณเกือบ100 บาทนะครับ ถ้าเป็นเหรียญ UNC นะครับ ไม่ใช่เหรียญอย่างนี้นะครับ เหรียญ UNC คือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ ราคาก็ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ ตกลงราคากันนะครับ ปีพศ 2551 นะครับ พระเศียรใหญ่นะครับ เน้นพระเศียรใหญ่เพราะปีพศ 2551 จะพูดกันว่า ปีพศ 2551 อย่างเดียวก็จะงงนะครับ เพราะว่ามันมี 2 รุ่นนะครับ 2 รุ่นนะครับ รุ่นพระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่ สำหรับรุ่นพระเศียรใหญ่นี่ 18,450,000 เหรียญจำนวนการผลิตนะครับ 18,450,000 เหรียญจำนวนการผลิต ราคาเล่นหาของเหรียญ UNC ก็อยู่ที่ประมาณ 100 บาทนะครับ แต่ราคาเหรียญผ่านการใช้งานล่ะ เกินหน้าเหรียญไม่กี่ตังค์นะครับ เกินหน้าเหรียญไม่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เอามา รีวิวแล้วก็มาแชร์ความรู้กันนะครับ ว่าจำนวนการผลิตเท่าไหร่ยังไม่ได้ประกาศรับซื้อประการใดนะครับ เหรียญไหนถ้าประกาศรับซื้อนะครับ เพื่อนๆที่ดูจบจะเข้าใจนะครับ เหรียญไหนที่ประกาศรับซื้อจะบอกในคลิปนะครับว่ารับซื้อนะครับ แต่ถ้าเหรียญไหนไม่ได้บอกว่ารับซื้อ <laughs> กรุณานะครับ ไม่ต้องทักมานะครับว่ามีค่ะ มีครับ มีครับ มีเก็บสะสมไว้นะครับ เพราะว่าเหรียญยังหาง่ายครับ ไม่ยาก ถ้าผม ไอเหรียญที่ต้องการหาซื้อเนี่ยไม่ค่อยมีคนทักมาถามนะครับ เพราะมันหายากครับ ถ้าเหรียญอย่างนี้ยังหาง่ายครับ ผมมีเป็นสิบสิบร้อยร้อยเหรียญนะครับ แต่เก็บสะสมไว้นะครับ เก็บสะสมไว้นะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ แล้วก็รู้ว่าที่เรียกพระเศียรเล็กพระเศียรใหญ่มันแตกต่างยังไงนะครับ บางคนบางท่านไม่สังเกตเลยว่าพระเศียรเล็กพระเศียรใหญ่ รู้เป็นเหรียญ10 บาทก็ใช้อย่างเดียวแต่ท่านนักสะสมเขาจะสังเกตนะครับ สังเกตทุกอย่างผิดกับ ในเหรียญมีอะไรที่ผิดปกติบ้างนะครับ แล้วก็ พระเศียรเล็กพระเศียรใหญ่เป็นยังไงปีอะไรพศอะไรปีพศไหนที่เขาเล่นหากันราคาสูงๆเขาก็จะ สังเกตนะครับสำหรับนักสะสมนะครับ อันนี้เอามาให้ชมกันนะครับ ไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับ ปีพศ 2551 พระเศียรใหญ่นะครับ พระเศียรใหญ่เนี่ยนะครับ พระเศียรใหญ่นะครับ พระเศียรใหญ่นะครับ นี่ก็พระเศียรเล็กนะครับ ปีเดียวกันนะครับ 2551 เหมือนกันเห็นไหมครับ แต่แตกต่างกันนะครับ ระหว่างเส้นขอบเห็นไหมเส้นขอบจะมีเส้นขอบกับเส้นเรียบถูกไหมเห็นไหมฮะด้านหน้าก็จะเป็นพระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่นะครับเห็นไหมครับ อันนี้คือความแตกต่างระหว่างพระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่นะครับ ระหว่างปีพศ 2551 ขึ้นไป ก็จะเป็นพระเศียรใหญ่ทั้งหมดถึงปีพศ 2560 นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากไว้นะครับ ฝากกันไว้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ